เพราะว่า
อ่ะพ่อถามถึง feedback เพลงหน่อย ทั้งเพลงอุ๋งอิ๋งแล้วก็เพลงเพลงพ่อด้วยเป็นไงบ้าง
เพลงพ่อ
ผมว่าเป็นอะไรที่ น่าแบบน่าภูมิใจแล้วก็น่าชื่นชมแล้วก็ชื่นมื่นมากครับกับ เพลงนี้ถือว่าคาดไม่ถึงทั้งสองเพลงเลย ครับแล้วตอนนี้ก็คือเห็นฝรั่งไป reaction เยอะเลย
เออเพลง
ฝรั่งทั้งเอเชียทั้งยุโรปทั้งโอ้โหหลาย หลายประเทศเลย
เออ
นะครับทั้งฝรั่งทั้งคนดำ
เออ
ไป reaction เพลงอุ๋งอิ๋งแล้วก็เพลงยินหนึ่งมันเขายินเมาไม่ได้ก็กำลัง action เหมือนกัน
เออ
แล้วก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการหมอลำนี่แหละครับที่มันจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริง
เออ
ครับผมมองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลย
เออ
ครับเพลงหมอลำมรดกอีสาน
พ่อรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าเราติดมาแรงแบบระดับโลกอ่ะมันไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยอ่ะ
เออสองเพลงเลย
เพลงเอื้อนฮักนางเอกน้อยอยู่ที่ลำดับ 17 ลำดับโลก แล้วก็เพลงพ่อโจยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนไออยู่ที่ลำดับที่ 20 ของเพลงระดับโลก
เออ
มันเป็นที่ ปลื้มใจ
เออ
เออ
ก็ยังงงอยู่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเมื่อวานขึ้นรถ ไปรับเชิญ ลูกขึ้นรถไปด้วยกัน วิ่งงานด้วยกัน2 งานเมื่อคืนวันนี้3 งาน ก็เลยคุยกัน เฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงลูก
เออ
ก็เลยย้อนนึกถึง ตอนที่รับนางใหม่ๆพูดหยอกล้อกันเนาะตอนนั้นนางก็ยังไม่ดังไม่ได้อะไรมากมายนะไม่อะไร เราก็พูดกับลูกโอ๊ยนาแบ้ๆนี่แหละ
เออ
นางก็พูดว่านาแบ้ๆนี่แหละสิภาพพอดังนี่
เออ
ได้แล้วมันก็มาถึงทุกวันนี้แล้วก็ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในวงการหมอลำเป็นต้นทุนที่ดีของเพลงหมอลำที่ก้าวสู่ โกอินเตอร์ของ หลายๆประเทศที่ฝรั่ง
เออ
นำไป reaction
เออ
ครับ
อันนั้นเขาก็อาจจะฟังไม่ได้รู้เรื่อง
นำ ไปตีข่าวนำไปกระจายข่าว
เออ เออ
เออ
นะครับเพลงหมอลำนะครับ
เออ
แล้วก็เพลงยืนหนึ่งแมนเขายืนมองแมนไอ้ก็แสดงว่า ช่องเราหรือค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของเรานี่แสดงว่ากำลังเป็นที่จับตาของคนในประเทศแล้วก็นอกประเทศ
แล้วที่
ดีใจครับ
แล้วจริงๆมันมีแฟนคลับจากต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์หาเรา
มีครับทางช่องเมื่อคืนก็ญี่ปุ่น
เออ
นะครับช่องอะไรส้มตำชาบูอะไรก็ไป
เออ
คนญี่ปุ่นนะครับเป็น FC สาวน้อย
เออ
ก็ติด นะครับไปถึงหลังเวทีด้วย
เออ
อ่ะพ่อมาถึงเรื่องกับการเปิดรับสมัครแอดมิน อันนี้พ่อทำไมถึงอยู่ดีถึงได้เปิดรับสมัครแอดมินเยอะ อันนี้มีแผนจะขยายหรือจะทำอะไรพิเศษไหมคะ
ผมคิดไว้นะครับน่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่
เออ
สาวน้อยสเตชัน สถานีความม่วนของลำเพลิน
อ๋อ
คือเกือบ24 ชั่วโมงเลย
อ่า
อ๋อ
เปรียบคล้ายๆกับวิทยุ
เออ
แต่อันนี้เป็นการเกาะติด
อ่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
ผมได้รับสมัครแอดมิน รวมแล้วเป็น5 คน
อ่า
ห้าคน
5 คนที่ภาคสนามนะครับ
อ่า
เรียกว่าภาคสนามคือ5 คนอย่างจริงจังก็คือรับสมัคร4แล้วมันมีอยู่1แต่ว่าหลังจากนั้นมันมีอยู่3 4 5 คนอยู่แต่ว่าภาคสนามที่ก็คือแอดมินปุ๊บปั๊บเนาะ
เออ
อ่า
บางวันนางลา แล้วเมื่อกี้นางป่วยไม่สบายมันก็ลาหลายวันมันก็เลยเงียบกันนิดหนึ่งผมก็เลย เฮ้ย เอาสบอวะ ก็เลยเกิดโปรเจกต์แบบมันเหมือนโมโหอยู่ในใจ
อ่า อ่า
ขั้นเฉวก็เลย คิดแล้วตามจริงเราเคยคิดไว้แล้วล่ะ ผมก็เลยคิดแล้วถือเวลามันต้องทำมันก็เลยต้องทำ ก็เลยสมมติประกาศรับสมัคร4 คน ไปออกมาแล้วครับถอยไอโฟนมาแล้ว5 เครื่อง
โอ้
อ่า
ปล่อยมาเรียบร้อยแล้ว
สำหรับแอดมิน รถตู้1 คัน
เออ
รถตู้ใหม่ให้แอดมินไปใช้เลย ครับแล้วก็ไปกับงานทุกวัน เริ่มจาก5 โมงเช้าแบบนี้ คนหนึ่งรับผิดชอบไปเลย
อ่า
คนละ3 ชั่วโมง นะครับอันนี้ เกาะติดไลฟ์สดนะครับสดๆที่ YouTube ช่องสาวน้อยเลยนะครับ
อ่า
เออ
นี่ แล้วต่อไปนี้ช่อง YouTube สาวน้อยจะไม่ได้เหงาแล้ว
เออ
อ่า
แล้วก็คนหนึ่งต้องมีคลิปส่งพ่อไม่ต่ำกว่า 4-5 คลิปทุกวัน
ว่า
ก็สรุปแอดมิน5 คนต้องมี
อ่าอ่า
คลิปอยู่ในช่องไม่ต่ำกว่า20 คลิปต่อวัน
อ่า
แล้วก็ไลฟ์สดจะแดงตลอดเลยขึ้นสดตลอดเริ่มจาก5 โมงเช้าถึง 4-5 ทุ่มแบบนี้
ผัดกัน
อ๋อ
ดีไหมครับ
เออ
เออก็คือไปไหนไปกัน
FC ดีไหมครับแบบนี้ครับ
เออ
เออ
1 FC จะได้ไม่เหงา
เออ
ความเคลื่อนไหวช่องสาวน้อยจะได้เคลื่อนไหวตลอดเพราะโดยปกติก็คือผม มันด้วยเราต้องพักผ่อนด้วย
เออ
ขณะตอนนี้ผมยังมีเวลาพักผ่อนก็ไม่กี่ชั่วโมงเอง
เออ
ครับก็เลยว่า สร้างทีมงานมาเป็นแขนเป็นขาให้
อืม
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ทำหน้าที่เป็นผมเลยนะครับ แต่มี 4-5 คน
เออ
ส่วนหนึ่งเราก็อยากพักด้วยใช่ไหมพ่อ อยากเราก็อยากพักด้วยใช่ไหม
ก็คือในส่วนของเรา สิ่งไหนที่เราทำเราก็ทำเหมือนเดิมนะแต่เราอาจจะ ปกติคลิปช่องสาวน้อย ก็มีวันละ4 5 คลิป2 คลิป3 คลิปแล้วแต่ตอนนี้จะไม่ต่ำกว่า20
อ่า
คลิปต่อวัน
เออ
เริ่มจากวันที่1 ธันวาคม
เออ
อ่า จะได้เห็นกันตลอดตั้งแต่วันที่หนึ่ง
จะได้เห็นความเคลื่อนไหวถือว่าให้มันสมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำโซเชียล
อ่า
เป็นหมอลำโซเชียลอันดับหนึ่ง
เออ
ของวงการหมอลำนะ
อ่า
ตอนนี้ได้กี่คนแล้วพ่อ
อะไรนะฮะ
ได้กี่คนแล้วแอดมิน
เดี๋ยวครับเหลืออีก 2-3 คน
อ๋อ
ครับได้แล้ว 2-3 แล้วครับ
เออ
อ่า ก็ยังเหลืออยู่
เหลืออยู่ครับ
รอเปิดตัวทีเดียว
คุณสมบัติยังไงอะพ่อพูดหน่อยย้ำหน่อย
คุณสมบัติก็คือ สามารถทำแบบ โซเชียล มีความรู้เกี่ยวกับโซเชียลในการอัพคลิปในการทำคอนเทนต์ แล้วก็สามารถพูดจาฉะฉาน
อ่า
มีใจรักองค์กร หรือเป็น FC สาวน้อย
อ่า
ครับเนี่ยก็ต้องประมาณนี้เดี๋ยวรายละเอียด detail ต่างๆรายละเอียดเบื้องลึกเราค่อยมาคุยกัน
เออ
ขอให้มีพื้นฐานประมาณนี้ใจรักศรัทธาองค์กร
อ่า อ่า
ครับ
อ่ะพ่อกับอีกหนึ่งความเขาเรียกว่าเหมือนเป็นผลงานเนาะเพราะล่าสุดก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์คลินิกความงาม
คลินิก กังนำคลินิก
อันนี้รู้สึกไงบ้างพ่อ
ดีใจภูมิใจครับ แล้ววันนี้ก็ไปไลฟ์สดมานะครับของแม่เฟิร์น กับ ผลิตภัณฑ์หลายๆผลิตภัณฑ์นะครับ
ตอนนี้ก็ยังเข้ามาเรื่อยๆเลย
มาเรื่อยๆครับแล้ว ยังให้คิว ไม่ครบเลยใช่ครับ
เออ
เออ
เพราะว่าด้วยเราพักผ่อนด้วยเราหนึ่งวงเรามีทุกวัน
เออ เออ
อ่า
สองด้วยเราการเดินทาง ครับทั้งทำเพลงทั้งอะไรโอ้ มันเยอะมาก
เออ
ทั้งพาลูกทีมไปเข้าห้องอัดทั้งอะไรอีก หลายอย่างหลายแนวครับ
อ่าก็อย่างที่บอกไปก็คือเพลงพ่อตอนนี้ประสบความสำเร็จทั้งเพลงพ่อและเพลงอุ๋งอิ๋งแล้วพ่อได้มีการโพสต์ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยชวนมาทำเพลงเร็วอันนี้จะมีเลยเห็นได้เห็นกันเร็วๆไหม
เมื่อวานนั่งรถอยู่ด้วยกันอีกช่วงหนึ่งนางเลยพูดพ่อเขามาเห็นเพลงน้ำกันเถอะ
อ่า
ผมก็เลยเห็นว่าละลูกเขาซื้อว่าพ่อเพราะลูกดังอีกบ่
อ่า
อ่า
เขาเลยอันนี้พูดเล่นพูดหยอกกัน
อ่า
อ่า
ครับแต่ไม่ได้ซีไม่ได้อะไรด้วยเราก็พาลูกมาขนาดนี้
อ่า
ลูกก็พาอุ้มซูกันไปด้วยกันพาวงพาอะไรไปด้วยกันหมด
กำลังสนุก
เรามาด้วยกันตั้งแต่ตอนแรก
เออ
มันไม่ผิดหรอกครับ
อ่า
เออ
แล้วมีโปรเจกต์ไหมพ่อ
แต่ใครจะว่ายังไงก็ช่าง เราสร้างสรรค์อย่างเดียว
เออ
แล้วมีโปรเจกต์ไหมอยากจะออกตามใจน้องไหมเพลงเร็วคู่กัน
ครับ เดี๋ยวให้ปล่อยให้เพลงนี้ไม่ได้ทำงานก่อนแป๊บนึง
อ่า
อนาคตอาจจะมีอยู่ครับแต่ว่าแผนไว้มีโปรเจกต์ไว้ก็คือลองคู่กับจินตลาภูลาภลองคู่กับเพชรสา
อ๋อ
อ๋อ
รัตน์ อันนี้น้องอิงนะครับ
อ๋อ
อันนี้จากพี่จินนี่พี่จินติดต่อมาหรือว่ายังไง
อันนี้เป็น
ใช่ครับใช่ครับทีมงานพี่จินตลาติดต่อมา
อ๋อ
เดี๋ยวกำลังดูคิวส่วนเพลงพ่อเดี๋ยวก็ต้องรอคิวโดยตามความเหมาะสมเพราะเรามันอยู่กับวงอยู่กับลูกอยู่แล้ว
อ่า อันนี้พ่อเตรียมรับ feedback ไหมยังไงกับการที่น้องไป featuring อะไรอย่างเงี้ยยิ่งกับพี่จินตลานี่มันต้องมีเดี๋ยวต้องมีเก็บเส้นแน่นอน
ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาเราถือว่าสร้างงานแค่นั้นแหละครับเป็นอีกหนึ่งผลงานแค่นั้นแหละ
เออ
ครับใครจะดราม่าอะไรก็ก้าวข้าม
เออ
อ่า
ก้าวผ่าน เราผ่านมาเยอะแล้ว
อ่า
แล้วอย่างเพลงตัวเอง
ไม่มีสิ่งที่ต้องมาต้องกังวล
เพลงตัวเองกลัวไม่ติดมาแรงไหมพ่อเพราะนานเหมือนกันว่ามันจะขึ้น
เอาตรงๆไม่ได้กลัวนะ
เออ
ผมมั่นใจอยู่แล้วมั่นใจในพลังของสาวน้อยเพชรแพง
มั่นใจมั่นใจ เออ เออ
มั่นใจในพลัง FC
เออ
บ้านฉิว
เออไม่จริง
ตอนนี้บ้านฉิวเยอะเลย
เออ
มันเป็น character ในการสร้างความสร้างสีสัน
เออ เออเออ
บน Facebook ไม่มีอะไรดอกใจจริงผมเป็นคนน่ารัก
เออ
อ่า
ทุก
FC รู้ดี
อ่า
ทุกวันนี้
แต่คนที่จริงจังอาจจะมีส่วนน้อยแต่ว่า
เออ
อะไรบ้านฉิวไม่ฉิวก็คือหยอกล้อกันสนุกสนานกันครับ
อ่า
ฉิวก็คือฮักนั่นแหละอีกมุมหนึ่ง
เออ ทุกวันนี้ FC ชอบตั้งแต่พ่อเอามาลัยมา โพสต์เหมือนอุ๋งอิ๋งแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ มาลัยที่พ่อมาโพสต์
นี่ครับมาลัยผมยังไม่ขอบคุณเลยนี่มาลัยมาแล้วนี่
เออ
วันนี้จะไปโพสต์ขอบคุณว่า เมื่อคืนนี้กับวันนี้แล้ววันก่อนเอาตรงๆตั้งแต่มีบ้านฉิวตั้งแต่แบบโพสต์แบบกวนๆนิดนึงนี่
เออ
อ่า
มาลัยของจริงมาเลยเออ
ถูกใจไง
อ่า
ไม่ใช่มาลัยมะพร้าวมะกอกแล้วนะ
ไม่มีอะไรกะโหลกกะลาบักอือบักบัวบักแตงบักตนไม่
<laughs> เงินของจริงนะ
มีประโยชน์ที่จะไปสร้างมาลัยปลอมขึ้นมา
เออเออ
ไม่มีประโยชน์เรามาถึงขนาดนี้แล้ว
เออ
ทำมาเพื่ออะไรล่ะมาลัยปลอมมาลัยทิพย์ ไม่มีมาลัยทิพย์แน่นอน
พ่อและอีกหนึ่งเรื่องกับยูทูบเบอร์อันนี้ยังไงครับเราเคลียร์ลงตัวยัง
เคลียร์ตัวแล้วครับประกาศไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
ชัดเจนแล้ว ก็คือถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ทางวงถือว่าให้เกียรติวงให้เกียรติช่องหลักช่องใหญ่
เออ
ทุกคนถ่ายได้แต่ว่าลง9 โมงเช้า
เออ
ศิลปินเหมือนกันทุกคนตกลงกัน
เออ
ผมเรียกลูกทีม ให้เป็นมติร่วมกัน
อ่
เออ
หัวหน้าเสนอไปลูกทีมเสนอมา
า
เออ
แล้วเป็นตกผลึกอยู่ที่
เออ
เดียวกัน
อย่างนี้
อ่า
เป็นเอกฉันท์เป็นเอกภาพ
happy แล้วใช่ไหมพ่อสำหรับเรื่องยูทูบตอนแรกที่กระแสมันดราม่าเยอะขนาดนี้มันตั้งรับยังไงเพราะแบบคนก็บอกว่าเพราะคนในวงก็ถ่ายลงเยอะเดี๋ยวแต่คน
happy ครับ ผมประชุมด่วนเลย พอเห็นว่ามีคนนั้นคนนั้นคนนี้คนนี้ก็เลยประชุมด่วนวันนั้นเลย
เออ
ประชุมด่วนแล้วก็เลยแบบ เดี๋ยวต้องเข้าใจว่าบางคนเอาเหมือนหน้าเวที
เออ
ลูกทีมผม 40-50 คน
เออ
ก็มีการคอมเมนต์กันอยู่ว่าคนนั้นทำไมไปถ่ายได้
อ๋อ
อันนี้เป็น คือน้ำกระเพื่อมเบื้องหลังที่ แฟนๆไม่รู้
เออ
อันนี้หลังไมค์พวกผมคุยกันบางคนก็มีการคอมเมนต์กันอยู่ว่า
เออ
คนนี้ธรรมดาถ่ายได้ทำไมฉันถ่ายไม่ได้ฉันก็อยากไปถ่ายเหมือนกัน
เออ
แต่ช่วงยิงออกมันก็ช่วงพีค
เออ
แล้วทำไมคนอื่นไปถ่ายได้ฉันก็อยากไปเหมือนกันแต่ฉันไปไม่ได้เพราะฉันติดแต่งหน้า
เออ
ฉันติดขึ้นเวทีฉันติดทำงานอยู่เบื้องหลัง
เออ เออ
ก็เลยตกลงไปที่เดียวกันเลยฉะนั้น
มีช่วงเวลาให้
ครับมีช่วงเวลาหรือไปถ่ายได้ใครจะไปถ่ายไปไหนได้หรือจะให้ใครไปถ่ายได้
อ๋อ
คือปกติก็คือใครอัพก่อนได้เปรียบไง
อ๋อ
YouTube มันเป็นแบบนี้
ตอนนี้ให้เวลาคอมก่อน
ใครไปถ่ายอยู่ข้างหน้า อัพเสร็จอัพก่อนได้เปรียบ
อ่า
มันก็เลยคนที่ถ่ายอย่างนั้นอันนี้อันนี้ ไม่ทันกัน
อ่า
ฉันก็อยากไปถ่าย
อ่า
ก็เลยเอาซะงั้นเริ่มจาก9 โมงเช้า
อ่า
ถ่ายได้เหมือนเดิมหน้าเวที
อ่าแต่ต้องลงหลัง9 โมงเช้า
แต่ต้องลง9 โมงเช้าแล้วก็ให้เกียรติช่องหลัก
เออ เออ
ช่องหลักก็จะลงไม่5-6 ทุ่มตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดอยู่เลย
เออ
ช่องหลักก็ยังเคลื่อนอยู่ตลอด
เออ
คนไหนอยากดูอยากไม่ใช่ว่าเงียบไปเลยนะ
เออ
ยังมีช่องหลักก็คือช่องทางการติดตามของสาวน้อยเพชรแพง
เออ
ท่านไปดูที่ช่องสาวน้อยเพชรแพงไม่ว่าจะเป็นเพจแล้วก็ YouTube
เออ
แล้วต่อไปยิ่งจะมีแอดมินมา5 คน
เออ
รับรองท่านไม่เหงาแน่นอน
1 เดือนสำหรับเพลงลูกสาวกับเพลงพ่อตั้งใจไว้ว่าจะต้องได้กี่วิว อยากได้สักกี่วิวอยากได้เท่าไหร่
ผมคาดนะเอาตรงๆในคาดว่าอยู่ว่าน่าจะเป็นเพลงมหาชนอีกหนึ่งเพลง
เออ
เพราะว่า เพลงนี้ดีมาก
เออ
เพลงนี้ผมว่าเป็นเพลงที่ ทั้งชื่อเพลงทั้งแบบเราตั้งใจสร้างสรรค์มาก
เออ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เพชรสารัตน์ด้วยที่มาร่วม feat ด้วยกันถ้าผมคนเดียวมันอาจจะไม่กระแสแรงขนาดนี้หรือมันไม่เพราะขนาดนี้ ผม ถือว่าผมตอบแทนพระคุณพี่ชัย
เออ
ทั้งเป็นทั้งพี่ใหญ่ผมเป็นทั้งครูบาอาจารย์ เพราะว่าพี่เพชรพาผมมาขนาดนี้ ทั้งที่ว่าผม ไม่ได้ที่จะอยู่เบื้องหน้าแล้ว เพราะว่าเราอยู่เบื้องหลังปั้นศิลปินแล้วแต่พี่เพชรโยนเพลงจบไปที่มันก็เลยต้องไหลต่อ
อืม
ครับ เราก็เลยอยากตอบแทนพระคุณพี่เพชรก็คือตอนแรกชวนแกมาเล่น MV เฉยเราก็เลยคิดไปคิดมาถ้าพี่มาลองด้วย เพราะว่าคิดว่าเพลงนี้มันน่าจะมาอยู่แล้ว
อืม
น่าจะปังไปด้วยกัน ครับก็ดีเลย แล้วก็ตอนนี้คน cover คนทักมาขอ backing track ขอ sound เยอะเลยแล้วก็รถแห่ เริ่มเล่นแล้วครับ รถแห่เริ่มเล่นแล้วคาดว่าน่าจะเกลื่อนประมาณปีใหม่ ร้องได้ฟรีฟรีลิขสิทธิ์ครับ ไม่เก็บลิขสิทธิ์ร้องได้เลยหน้าเวทีแสดงสดเล่นได้เลยแต่ว่า YouTube หลังบ้านเพราะว่าบริษัทตอนนี้เรามีบริษัทดูแลแล้วเห็นไหมขึ้น มันเลยไหลยอดวิวมันเลยไหลดีเพราะมีคนบริษัทดูแลแล้วแต่ก่อนอัพช่องสาวน้อยออกได้วันเดียว แห่กันวันเดียวบึ้มบึ้มบึ้มวันเดียววันสองวันสามเงียบ มันโดนบล็อก
อ๋อ
เห็นไหมเพลงนางฟ้าหน้าห้าน ผัวป่างามโลดยอดวิวไม่ไหลเลยแล้วก็คนหาไม่เจอหักสาวเขาแม่ก็ไม่เจอ
ตอนนี้ search เจอแล้ว
ครับ แต่ตอนนี้เจอค้นหาแบบปิ้งขึ้นมาเลยแล้วก็ คือเวลาขึ้นแนะนำมันจะขึ้นมาเลยเพราะว่า เนาะมันมีบริษัทดูแลที่แบบแต่ก่อนนี้มันเหมือนมีคนกวนหรือมีฝรั่งมันมาหรือมิจฉาชีพ
เออ
ครับมันมา take เอาลิขสิทธิ์เราตอนนี้มีคนดูแลแล้วครับแต่ว่าคนไหนที่ไป cover สามารถทักมาหาผมเดี๋ยวให้บริษัทปลดเคมให้เท่ากับฟรีลิขสิทธิ์ทุกอย่าง
โอเค